ศาลจำคุกเจ๊กั้งนายจ้างโหดทำร้ายน้องฟ้า สิบสี่ ปี หก เดือน วันที่ สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ศาลจังหวัดสิงห์บุรี นัดอ่านคำพิพากษาคดีที่นายจิรวัฒน์เล้าสุวรรณหรือน้องฟ้า ถูกนายจ้างชื่อเจ๊กั้งร่วมกับสามีและลูกน้อง ทำร้ายร่างกายจนได้รับบาดเจ็บสาหัส และบังคับให้กินฉี่ขี้หมา ทำงาน สิบ ปีไม่เคยได้รับเงินเดือน โดยเพจทนายเกิดผลแก้วเกิดโพสต์ข้อความผ่านเพจ Facebook ระบุว่าคำพิพากษาโดยละเอียด คดีน้องฟ้าจำเลยทั้งสามมีความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นโดยทรมานเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส ร่วมกันข่มขืนใจให้ผู้อื่นกระทำการใดโดยใช้กำลังประทุษร้ายโดยมีอาวุธ ร่วมกันเอาคนลงเป็นทาสเป็นเหตุให้ผู้กระทำได้รับอันตรายสาหัส ร่วมกันค้ามนุษย์เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสโดยร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป และร่วมกันบังคับใช้แรงงานเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัสค่ะ เป็นการกระทำกรรมเดียวความผิดกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษจำคุกคนละกระทงละ สิบสอง ปี และปรับคนละ หนึ่งล้านสองแสนบาท รวม สอง กระทง จำคุกคนละ ยี่สิบสี่ ปี และปรับคนละ สองล้านสี่แสนบาทค่ะ แต่ว่าจำเลยทั้งสามให้การรับสารภาพ เป็นประโยชน์แก่การพิจารณา มีเหตุบรรเทาโทษลดโทษให้กึ่งหนึ่ง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เจ็ดสิบแปด ฐานร่วมกันทำร้ายผู้อื่นโดยทรมาน เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส คงจำคุกคนละ สอง ปี หก เดือน และปรับคนละ สองหมื่น บาท ส่วนฐานร่วมกันค้ามนุษย์เป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทำได้รับอันตรายสาหัส โดยร่วมกันตั้งแต่ สาม คนขึ้นไป ให้คงจำคุกคนละ สิบสอง ปี ปรับคนละ หนึ่งล้านสองแสนบาทค่ะ รวมจำคุกจำเลยทั้ง สาม คนเป็นคนละ สิบสี่ ปี หก เดือน และปรับคนละ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น บาท ไม่ชำระค่าปรับให้จัดการตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองสิบเก้า และ สามสิบ หากต้องกักขังแทนค่าปรับให้กักขังได้เกินกว่า หนึ่ง ปี แต่ไม่เกิน สอง ปี ริบของกลางกับให้จำเลยทั้ง สาม ร่วมกันชำระเงิน หกล้านเจ็ดแสนสี่พันห้าร้อยห้าสิบหก บาท ให้โจทก์ร่วมค่ะ